โปรดเกล้าให้ได้เป็นนายพลของกองทัพบกนะครับ สำหรับบิดาของผมเนี่ยนะฮะ ท่านชื่อพันตรีเสวกนิรันดรนะครับ ได้รับพระราชทินนามว่าขุนนิรันดรชัยนะ จบจากโรงเรียนนายร้อยนะครับและรับราชการเป็นนายทหารปืนใหญ่สังกัดปืนหนึ่งรักษาพระองค์ ขณะท่านมียศเป็นร้อยโทเนี่ยนะครับ ก็ได้ร่วมกับผู้บังคับบัญชานะคือพันตรีแปลกพิบูลสงครามคือจอมพลปเนี่ยนะครับแล้วก็พญาฤทธิ์อัคเนย์นะฮะ ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในนามของคณะราษฎร สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สายทหารบก ต่อมาเมื่อท่านรับราชการเป็นพันตรีเนี่ยคุณพ่อก็ได้ลาออกนะครับ เนื่องจากว่าคณะราษฎรเนี่ย ได้แต่งตั้งท่านนะฮะ ให้เป็นแม่กอง สร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ และอาคาร ตึกสองฟากของถนนราชดำเนินนะครับ ผลจากการทำงานของท่านอันนี้เนี่ยนะครับท่านก็ได้ สร้างตึกที่อยู่อาศัยของท่านนะเป็นตึกสี่ชั้นนะครับ ก็อยู่ที่ตรงข้ามกับวังสวนจิตเนี่ยนะ ปัจจุบันตระกูลนิรันดรก็ให้โรงเรียนเซนต์แอนดรูเช่านะครับ คุณพ่อเนี่ยได้ เป็นคณะกรรมการของตรวจสอบสมบัติของพระคลังข้างที่นะกับ สมบัติ พระราชทรัพย์ ซึ่งซึ่งเรียกว่าอะไรสมบัติพระคลังข้างที่กับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบห้า นะ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ในขณะที่ท่านเป็นกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์อยู่เนี่ย ผู้แทนราษฎรในสมัยนั้นเนี่ยของจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยนะครับได้อภิปรายในสภานะ ถึงความไม่โปร่งใส ของคณะกรรมการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะ คุณพ่อกับพรรคพวกก็จับสสท่านนั้นเนี่ย โยนน้ำที่ตึกรัฐหน้าตึกรัฐสภาเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยคุณพ่อก็ได้ร่วมกับ หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์เนี่ยนะ ซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีและเป็นคณะราษฎรสายทหารเรือ ได้ก่อตั้งธนาคารนครหลวงขึ้นมานะครับ ภายหลังคุณพ่อก็ได้เป็นประธานธนาคารนครหลวงนะครับ สำหรับเรื่องสำคัญเนี่ยนะครับที่ผมจะเรียนให้ท่านทราบเนี่ยประเด็นก็คือว่า ก่อนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ คุณพ่อเนี่ยได้สำนึกในความผิด ว่าเรื่องแรกสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของท่านเนี่ยก็คือว่า ท่านเป็นข้าราชการทหาร แต่ท่านได้ เสียน้ำพิพัฒน์สัตยา ต่อพระมหากษัตริย์ ประการต่อไปเนี่ยนะครับท่านเป็นกรรมการในการตรวจสอบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ย ท่านก็ได้ทำเรื่องบางเรื่องที่ไม่บังควรนะครับ ท่านก็สั่งเสียนะฮะว่า ท่านต้องการที่จะ ขอพระราชทานอภัยโทษ แต่คุณพ่อไม่มีโอกาส ปรากฏว่า ท่านได้เสียชีวิตซะก่อนนะครับ ด้วยโรคอะไรความดันโลหิตสูงแล้วก็เป็นอัมพาตนะฮะ เวลาก็ผ่านไปผมก็นำเรื่องนี้เนี่ยปรึกษากับพี่ชายพี่ชายต่างมารดานะฮะคือคุณธรรมนูญนิรันดรนะครับ พี่ธรรมนูญก็บอกว่า ดีนะเป็นโอกาสอันดีที่เราควรจะทำกันนะฮะ แม้แต่นามสกุลนิรันดรเนี่ยก็เป็นนามสกุลที่ได้รับพระราชทานนะครับ แต่ท่านไม่มีโอกาสท่านได้เสียชีวิตเมื่อเมื่อกลางปีหกสามนี่เองนะครับ ด้วย โรคคล้ายๆคุณพ่อนะฮะ ตอนนี้ผมเนี่ยขณะนี้ลูกคุณพ่อเนี่ยขณะนี้เหลืออยู่สี่คนนะครับ สามท่านนี่ก็นั่งรถเข็นแล้วนะครับเหลือผมเนี่ยที่ยังพอไปได้อยู่นะครับ ก็เลยลังรอไม่ได้แล้วนะฮะประกอบกับผมเป็นทายาทบุตรชายเนี่ยซึ่งเป็น นายพลของกองทัพบกเนี่ยนะครับเป็นคนเดียวในตระกูลนิรันดรนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ต้อง ทำตามความประสงค์ของบิดาเนี่ยนะครับ ขอทำหน้าที่ ทำความประสงค์ของบิดาซึ่งได้สั่งเสียไว้ ก่อนเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ ณ โอกาสนี้นะคะ สมควรแก่เวลา ขอเรียนเชิญท่านพลโทสรภพ นิรันดรนะคะ ขึ้นประกอบพิธีขอพระราชทานอภัยโทษแทนบิดาค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระบรมราชานุญาต กราบขออภัย แทนบิดา คือ พันตรีเสวกนิรันดร คณะราษฎร สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งไม่มีโอกาสแล้ว ผมขอทำหน้าที่แทน พระราชทาน บรมราชานุญาตต่อล้นเกล้าทั้งสามพระองค์ ขอพระราชทานอภัยโทษ ครั้งนี้เพื่อวิญญาณของคุณพ่อผม คุณนิรันดรชัยจะได้ไปสู่สุคติ และความเป็นสิริมงคล จะได้นำมาสู่ครอบครัวตระกูลนิรันดร จากนี้นะครับประการสุดท้ายเนี่ยนะครับ ที่ผมอยากจะ กราบเรียนให้ทราบเนี่ยก็คือว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย นะครับ อยู่คู่กับประเทศไทยมา ช้านานนะฮะอยากให้น้องๆเยาวชนเนี่ยได้ศึกษาประวัติศาสตร์ให้ท่องแท้นะครับ ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ กับชนชาติไทยเนี่ยอยู่คู่กันมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนบรมนะฮะ ร่วมสร้างบ้านสร้างเมืองด้วยกันมา ตราบเท่าทุกวันนี้นะครับ แม้แต่ ย้อนอดีตไปเนี่ยถ้าเปิดศึกษาประวัติศาสตร์ในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ยแพ้สงคราม กองทัพสัมพันธมิตรก็เข้ามาสู่ประเทศไทยเต็มหมดนะครับ โดยพระบารมีของล้นเกล้าและรัชกาลที่แปดเนี่ยนะ ท่านได้เป็นประธานในการสวนสนามกองทัพก่อต่อต่อกองทัพสัมพันธมิตรเนี่ยนะเป็นเกียรติประวัติต่อประเทศไทยนะครับ แม้ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะ ก็อยากให้น้องๆเยาวชนเนี่ย ได้ยึดถือพระราชดำรัสของรัชกาลรัชกาลที่เก้านะครับ ว่าการจะ ปฏิบัติต่อ สื่อ การรับรู้ข่าวสารต่างๆเนี่ย นะครับก็ควรใช้ สติรู้คิดปัญญารู้ตัวนะครับ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆเพราะน้องๆเยาวชนทั้งหลายเนี่ย เป็นอนาคตของประเทศไทยของชนชาวไทย ซึ่งจะต้องดูแลและรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ตราบชั่วฟ้าดินสลาย ผมขอจบ การชี้แจงเพียงในวันนี้ครับ จากนี้ก็ขอ ท่านมีข้อสงสัยอะไรก็กรุณาสอบถามได้ นะครับ
อ่า
ขอเชิญครับ
คือการที่มาแถลงข่าวในวันนี้ครับ ตรงนี้เราเรามีนัยยะไปถึงการปฏิวัติของคณะราษฎร
ครับ
สองสี่เจ็ดห้า ที่เรามีความเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรไหมครับ
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับสำหรับคุณพ่อผมเนี่ยนะครับ ท่านเป็นหนึ่งในคณะราษฎรเนี่ยก่อนเสียชีวิตเนี่ยท่านก็ มีความสำนึกผิดในสิ่งที่ท่านได้กระทำนะฮะ แล้วเรื่องที่ผมไม่สามารถกล่าวแทนผู้อื่นได้เนี่ยผมเป็นนักเรียนเซนคาเบรียนเนี่ยมีมีเพื่อนผมบุรชิตเนี่ย ลูกหลวงชเวงศักดิ์สงครามก็เป็นหนึ่งในคณะราษฎรเนี่ยบุรชิตเคยพูดกับผมนะฮะ ว่าอยากคุณพ่อก็พูดว่าได้ สำนึกผิดอยากจะกระทำแล้วคุณพ่อก็ได้เสียชีวิตบุรชิตก็อยากจะกระทำนะฮะตามคำสั่งเสียของคุณพ่อนะครับ แต่บุรชิตก็ไม่ได้มีโอกาสอย่างผมนะฮะอันนี้ก็เรียนให้ทราบครับ
ในส่วนของคณะผู้ชุมนุมราษฎรปัจจุบันที่เขาพยายามจะบอกว่าเขาปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะครับผม ตรงนี้เรามองยังไงครับว่าเป็นการรักษาสถาบันหรือเปล่า
ผมมองว่าน้องๆเนี่ยนะครับน้องๆเยาวชนเนี่ยมีความรักต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ แต่การแสดงออกของเขาเนี่ยนะครับ ในรูปต่างๆนะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะฮะแต่พวกเขายังเชื่อว่าเขามีความรักสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเพราะเขาเป็นอนาคตของ ของของพวกเราของผมเนี่ยของคนยุคผมเนี่ยที่จะต้องทนุถนอมและรักษาสถาบันกษัตริย์ให้ให้อยู่ตลอดไปนะครับเพราะว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าด้วยอิทธิพลของ จักรวรรดินิยมเนี่ยนะครับสถาบันกษัตริย์เนี่ยถูกทำลายไปหมดเลยนะครับยกเว้นประเทศไทยนะฮะอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ที่เราได้เห็นกันนะครับ
ในส่วนของก่อนหน้านี้ที่เคยมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องคดีเกี่ยวกับมรดกนะครับ คือตอนนี้คือศาลแพ่งมี มีผลคำพิพากษาของ
อันนี้ครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องของครอบครัวนะครับก็เรียนให้ทราบว่าในปีหกหนึ่งเนี่ย ผมได้เป็นผมได้ฟ้องนะฮะฟ้องต่อ พี่ชายพี่ธรรมนูญนะฮะซึ่งตอนนั้นท่านยังไม่เสียชีวิตแล้วก็หลานๆนะฮะคือคุณเยาวณีด้วยแล้วก็ กูคือคุณ น้องคุณเยาวณีแล้วพี่ปราณีนะครับตอนหลังผมก็ถอนฟ้องนะถอนฟ้องในปีหกสองคือเรามีความเข้าใจกันนะครับ และความเป็นเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยมีอะไรก็พูดกันนะครับแล้วก็ถอนฟ้องหมดนะฮะ คดีก็จบไปครับ
ขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับว่า
เชิญครับ
เนื่องจากวันนี้เป็นการสำนึก
ครับ
ความผิดในอดีตนะครับ อยากจะให้ท่านได้อธิบายให้คนรุ่นปัจจุบันเข้าใจในการบันทึกทางประวัติศาสตร์ว่าที่ดินพระคลังข้างที่ในยุคนั้นนี่นะครับ ที่ทางคุณนิรันดรชัยได้ซื้อมาเป็นของตัวเองมีกี่แปลงนะครับ แล้วก็ที่ใดบ้างนะครับ แล้วก็ เป็นลักษณะอย่างไร แล้วก็พอพอมาถึงวันนี้วันที่เรารู้สึกมีความผิดท่านคุณนิรันดรชัยก็มีความรู้สึกเช่นนั้นนี่นะครับ ทางครอบครัวมีความคิดอย่างไรกับทรัพย์สินเหล่านี้เมื่อถึงวันนี้แล้วครับ
อันนี้เป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่ผมในฐานะบุตรเนี่ยนะครับ ชี้แจงชี้แจงอันนี้ต้องต้องคุยกัน ส่วนตัวนะครับ ชี้แจงอันนี้เท่ากับอยู่ๆเอาคุณพ่อมาพูดในทางลบซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ใช่ไม่ใช่บุตรที่จะควรทำอย่างนั้นนะครับ แต่เราก็ ทราบตอนคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ยคุณพ่อบอกว่าได้สำนึกผิดในการที่ได้ กระทำนะฮะในขณะที่เป็นกรรมการของ ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยแต่คุณพ่อไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับ เราไม่รู้แต่เพื่อเราเราโตขึ้นเนี่ยนะครับและมีพี่พี่ชายคือพี่ธรรมนูญเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับ เราก็เห็นโฉนดนะฮะซึ่งจากการสัมภาษณ์ของพี่ธรรมนูญเนี่ย ซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็หาอ่านได้จากหนังสือนะครับผมไม่ก้าวล่วงจะพูดเอง ก็ที่ดินของตระกูลนิรันดรเนี่ยนะครับในกรุงเทพเนี่ยมีอยู่เกือบแปดสิบแปลงนะฮะ แล้วก็แปลงแปลงที่แปลงที่ สำคัญสำคัญเนี่ยคือแปลงที่ถนนสาทรนะครับจำนวนตั้งสาม สามไร่กว่าซึ่งซึ่งขณะนี้เนี่ยที่ดินบริเวณสาทรไม่มีที่ดินที่ไหน จะใหญ่เท่านี้แล้วนะครับ และที่ดินบางแปลงเนี่ยอยู่ตรงข้ามพระราชวังสวนจิตนะฮะนั่นก็สามไร่กว่านะครับ อีกแปลงหนึ่งเนี่ยเป็นที่ดินติดพระราชวังไกลกังวลด้านฝั่งทะเลเลยนะฮะด้านชายทะเลเลยอันนั้นมีสามไร่ครึ่งนะครับ อันนี้ ก็เรียนเรียนให้ท่านได้ทราบเท่านี้นะครับ ถ้าเผื่อไม่มีอะไรจะถามผมก็
ครอบครัวท่านอื่นๆนะครับมีความคิดแบบเดียวกันไหมครับ
คือขณะนี้เนี่ยนะครับ ลูกของคุณพ่อเนี่ยเหลือกันเพียงสี่คนนะฮะ เป็นผู้หญิงสองผู้ชายสอง ทั้งสามท่านเนี่ยนั่งรถเข็นหมดละนะฮะ แล้วก็เหลือผมนะฮะซึ่งยังพอไปได้อยู่นะครับ นอกนั้นก็ก็มีหลานรุ่นหลานสิบสองคนนะครับ หลานเนี่ยเขาก็ เขาก็เอ่อเราไม่ทราบจิตใจเขานะครับก็ยัง มีการเก็บงอนอะไรกันอยู่นะฮะแต่ถ้าเผื่อเขามีความเข้าใจนะครับในสิ่งต่างๆเนี่ย ผมว่าไม่มีอะไรที่จะมาขัดข้องได้หรอกนะครับนี่ผมผมอาจจะคิดไปเองนะฮะเอาตัวผมเป็นไม้บรรทัดซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องครับ
จะมีการพิจารณาในการคืนทรัพย์สินเหล่านั้นกลับไปหรือเปล่าคะ
และทรัพย์สินเหล่านั้นกลับไปหมายความว่ายังไงครับ
คือบางส่วนที่มองว่าน่าจะมีการคืนกลับไปค่ะที่คุณทางท่านคุณพ่อได้รับมาค่ะ ก็คืออาจจะต้องแบบคืนกลับไปในบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการพิจารณาเรื่องนี้
คือ ในส่วนตัวผมผมเนี่ยนะครับแล้วก็ถามกับญาติพี่น้องบางคนเนี่ยนะครับ ควรจะกลับไปแต่ของที่จะกลับไปเนี่ยจะต้องบริสุทธิ์ผ่องใสนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อต้องบริสุทธิ์ผ่องใสนะฮะ เนี่ยผมผมเรียนได้แค่นี้ครับ
หมายความว่ายังไงครับคำว่า
หมายความว่าหมายความว่า อนาคตเนี่ยนะครับเรื่องที่ดินเนี่ยสำหรับผมเนี่ย นะครับจะกลับไปอะไรเนี่ยผมไม่ได้ขัดข้องอะไรเลย แต่ผมจะต้องถามความเห็นของหลานๆนะครับเพราะในส่วนตัวของผมเนี่ยอย่าว่าแต่ที่ดินที่ที่จะกลับไปเลยนะครับแม้แต่ชีวิตเนี่ยผมก็ได้สละได้ นะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยผมผ่านมาสองศึกนะครับสี่ปีรบอยู่ในลาวนะครับ อีกหนึ่งปีเป็นผู้การทหารพราน <coughs> ขอโทษนะครับ รบอยู่ด้านชายแดนด้านเขมรนะฮะ ตาพญาจดจังหวัดตราดเนี่ยแล้วก็มีโอกาสรู้จักคนดีๆหลายคนอ้างในที่นี้ก็ได้ในสมัยที่ท่านพลากรเนี่ยไปในอำเภออยู่ตาพญานะครับท่านเป็นลูกผู้ใหญ่แต่ท่านก็เป็นนายอำเภอนักบุก อยู่ชายแดนด้วยกันมาครับ ก็คง คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับนักข่าว นะฮะ คงตอบให้เคลียร์แล้ว ก็ขอขอสรุปนะครับวันนี้เนี่ย ถ้าถ้าเป็นวิญญาณของคุณพ่อท่านลงรู้เนี่ยท่านก็ สู่สุคตินะครับ ผมก็ได้ทำหน้าที่แทนคุณพ่อครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ในนามคณะผู้